สบายดี สบายดีทุกคนเนาะทุกคนพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสกุลสุคน อันคุณแม่แม่ไปกินข้าวข้างหลังกันเลยขออัดคลิปแป๊บนึงจะสิบนาทีเด้อ สบายดีทุกคนอีกทีหนึ่งเนาะบ่จะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะทั่วโลกที่ติดตามคลิปสาวกึมอยู่เนาะพี่น้องเนาะกับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวกึมหลังจากที่เอ่อ บ่ได้เจอกันดนเนาะพี่น้องเอ่อหลายเดือนเนาะทุกคนเนาะ กะพอสมควรแต่ก็คิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนคือเก่าเด้อทุกคนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่ถ้าเห็นก็ได้ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกคนคิดฮอดทุกคนเด้อ อ่าถึงสาวกึมสิบ่ไปถ่ายคลิปแล้วก็ยังคิดฮอดคือเก่าโดนๆอาจจะได้ลงคลิปสาวกึมหน่อยนึงเมื่อนี้ก็อากาศดีๆเนาะทุกคนตอนนี้สาวกึมก็อยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องอยู่ไทยแลนด์สาวกึมมาอ่าเวียกหน่อยหนึ่งเนาะกำลังสิไปประชุมอยู่สกลนครแม่นบ่แม่ เออสิไปประประชุมเกี่ยวกับอ่าอาหารเสริมเนาะพวกอ่าคนที่เป็นเบาหวานอหย่างเนี่ยพี่น้อง ใครเป็น เอฟ ซี สาวกึมอยากซื้อไปกินก็ได้ได้อุดหนุนแน่ <laughs> อยู่ประเทศไทยกับส่งทั่วประเทศเนาะพี่น้อง อ่าเมื่อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง สายบุญพี่น้องน้อยหนึ่งก็สิแบบ เว้าเรื่องสายบุญคือแบบว่าเออเสี่ยวฟังเนาะคือว่าสาวกึมก็บ่ได้เอามาเว้าดอกแต่ว่า กะมันมันมีมันมีให้ได้ยินก็เลยอยากเว้านะพี่น้องแบบว่า มีมีคนคนหนึ่งเพิ่นน่ะ บ้านเดียวกับสาวกึมแหละแต่สาวกึมสิบ่เอ่ยชื่อเนาะเป็น YouTube คือกันเพิ่นกับเพิ่นสายบุญนั่นแหละพี่น้อง เออเพิ่นเพิ่นน่ะ อ่าไปเจอกับกับคนรู้จักสาวกึมหมู่สาวกึมบัดที่นี่แหละเพิ่นก็ถามว่า เขาจะถามว่าจักบ่สาวกึมว่า เพิ่นตอบก็ว่าอันก็ฮู้เพิ่นว่าฮู้อยู่แต่ว่า เออเราก็เฮ็ด YouTube ได้เพิ่นว่า แต่ว่าบ่ได้เฮ็ด YouTube เฮ็ด YouTube เอ่อ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับแบบว่าพาคนไปตัดผมเฮ็ดเล็บอิหยังซั่นซี้นะบ่แม่นเกี่ยวกับสายบุญเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นน่ะออกออกย่องเจ้าของว่าเพิ่นน่ะสายบุญนั่นนั่นแนวนี้อิหยังหั้นนะอาเซียกับสาวกึมมันคนละแนวกันอิหยังหั้นนะเออสาวกึมก็บ่ได้ว่าเพิ่นน่ะเนาะมันเป็นสิทธิของความคิดของคนที่จะ ที่จะเว้าหั้นนะพี่น้องแต่ว่า มาที่นี่การคนที่เขาบอกสกึมฟังนะเขาอาการสนิทกับสกึมเนาะสกึมนะส่วนไรน่ะสกึมอยู่อยู่ในเมืองเนาะค้าขายส่วนแล้วเขาก็จักเบิดเขาสิบ่จักเขาบ่เอิ้นว่าสกึมเขาเอิ้นเจกึมเอ่อสายาคือเจกึมว่าซั่นซะ มาที่นี่แหละกะ เพิ่นก็ว่า รู้จักกันแต่ว่าเพิ่นอยู่คนละสายกับเฮ็ด YouTube คือกันแต่ว่าสกึมน่ะสายพาคนไปเฮ็ดผมเฮ็ดเล็บ อิหยังจังซี่นะอ่าสกึมก็เลยแบบว่าเอ้าสกึมก็ล้มคือไอ้หักสกึมสกึมก็เลยมองว่าเอ้า เขาเป็นสายบุญติเขาคืออ่าตัดสินคนอื่นไปนั่นได้อย่างนั้นนี่เขาบ่ได้แนมจีว่าผลงานเขาคนอื่นก็มีคือกัน แต่ว่าสกึมก็บ่ได้ออกมาอ้างเนาะเพราะสกึมก็อ้างแล้วสกึมก็บ่ได้ได้หยังคุมื้อนี้สกึมก็บ่ได้หากินกับยอดวิวกับคนถูกหรือว่า YouTube เนาะพี่น้องเนาะ เอาถามว่าคนอื่นเขาเฮ็ดก็เฮ็ดเรื่องของเขาอาชีพเขาเขาหากินแบบนั้นเนาะแต่เฮาก็บ่ได้ว่าดูถูกอาชีพไผแต่บางเทื่อคนเฮาบ่ต้องไปว่าแบบว่า เอออ่าซ้ายนั่นซ้ายนี่แหละกะ ว่าเฮาน่ะพาคนไปเฮ็ดเล็บอย่างนั้นนี่บ่พี่น้อง สกึมก็เฮ็ด สายบุญตัดผมก็คือน้องน้ำคิงเราเป็นเอดส์พี่น้องเอาขอโทษขออภัยที่บอกไปเนาะ คือเป็นโรคติดเชื้อทางแม่แล้วก็ อ่าสาวกึ่มก็บ่อยากว่าเนาะเพราะมันเป็นอ่าสิ่งที่แบบว่าเด็กน้อยเด็กกำพร้าอยู่แล้วมีปมในใจนะ ก็คือพาเขาไปตัดผมกินข้าวซื้อเสื้อผ้างามๆให้ใส่ก็คือเป็นอ่าเอื้อยเอื้อยฮักสาวกึ่มเป็นคนให้พาไป แล้วก็เป็นอ่าจุดประสงค์ของเพิ่นบ่แม่นว่าไปไปทาเล็บไปหลิ้นหรืออิหยังมันเป็นการที่ว่าเติมเต็มให้เด็กน้อยกำพร้าพี่น้องเอ้ย แต่บางเทื่อในสายตาเขาเขาสิแนมว่าเฮานะเออบริเหตุสายบุญไปสร้างเฮือนสร้างซ่านคือเขาติ เออ แต่ว่า สาวกึ่ม ผ่านมาเอ้ยหักสาวกึ่มเฮ็ดเฮือนให้น้องอ้อมนี่ เราเป็นคนไปเฮ็ดไปต่อเติมจนแล้วเนาะมีสายบุญบางกลุ่ม บางกลุ่มพอเห็นซ่องน้อยๆเขาไปแล้วก็บ่ไปเฮ็ดต่อ แล้วก็เห็นเขาไปอยู่วุ่นวายแล้วแล้วก็บ่เฮ็ดนะพี่น้องแล้วก็ปะไปทางอื่นเพื่อนน้องอ้อมก็ข้างข้างโคกตึงยังเนาะพี่น้องเจ้าสาวกึ่มเขาไปเฮ็ดต่อจนแล้วพี่น้องเอ้ยครับ คันใน เอฟ ซี ติดตามก็สิฮู้ว่า คลิปต่างๆที่เฮ็ดนะก็สายบุญคือกันพี่น้องซอยคนซอยน้องแม่น้องแม่น้องน้ำผึ้งจนเราเสียตั้งแต่เรามีแต่โครงกระดูก เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแห้งกับเพื่อเขาไปสกุมเขาไปก่อนหมู่พี่น้องแล้วก็ หลายๆเคสน้องมะนาวนี่ถึกใส่โซ่กับไปซอยปลดโซ่คนอื่นไปถ่ายนี่เอาแต่ยอดวิวบ่มีไผพานางไปหักษาสิบอกให้อ่าอันนี้คือคือบ่ได้อ้างมาแต่ว่าความจริงว่าเฮาอยากว่าให้ฮู้ว่า เฮากับสายบุญกับเฮาก็เฮ็ดอยู่แต่แต่บางคนเพิ่นก็มามาตัดสินเฮานะพี่น้องสายบุญบางซักบางซ่องเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่ได้ออกสื่อไผแต่ถ้าถ้าเจ้าของช่องที่เว้าสกึมนะ เห็นคลิปนี้จะหัวเจ้าของเนาะเจ้าของเว้าเนาะหูตัวดีเขาจะหูตัวเองดีแล้วก็เฮ็ดหลายๆเขตที่สกึมซอยเรือมาบ่ได้นับ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานซอยเหลือแบ่งปันแบ่งเบาความทุกข์ความยากหลายสิ่งหลายอย่างผ่านมาแล้วก็ อ่าเฮ็ดแบบด้วยความเต็มใจด้วยความสงสารบางคนก็บ่ได้วิวไปซื่อๆไปซอยซื่อๆก็ไป คนเฮาน่ะเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้จำเป็นต้องการแสดงออกบางเทื่อเฮ็ดไปคือจังซุมื้อนี่ก็ซอยต่ออายุนางบัวต่อลมหายใจให้นางบัวก็เป็นเอื้อยฮักซอกึมซอยเหลือแล้วก็บ่ได้ไปสนใจว่าต้องมีกระแสมีเคสอย่าได้หนานู่นนี่นั่นคือคนคนอื่นเหอะบางคนโอ้มีกระแสจึงไปซอย เอาเงินไปซอยออกหนาพร้อมออกคลิปพร้อมจะได้หนาอืมว่าซั่นซะพี่น้องบางคนเด้อพี่น้องอันนี้ บ่ได้ว่าไผดอก แต่ แต่คันเว้ากับผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะสะกดเป็นคนตรงเนาะพี่น้องคือจังได๋ก็ว่าแต่สั้นเนาะสร้างภาพสร้างกระแสบ่เป็นดอกเอาความจริงมาเว้าโลดพี่น้องคือจัง YouTube สายบุญทุกๆสายกับเป็นแค่สะพานบุญบ่แม่นเงินเจ้าไปซอยเหลือคนถูกคนยากเนาะเจ้าก็ได้เงินจากผู้ใหญ่ใจดีจาก เอฟ ซี เนาะ เอาไปซอยเหลือต่อจะไปถ่ายเอาเอายอดวิวเอาคลิปเผลอๆบ่ได้จกเงินเจ้าของจ่อยซ้ำบ่ได้ซื้อข้าวกระสอบหนึ่งไปซอยเขาซ้ำบ่ได้มีการลงทุนโดยซ้ำไปพี่น้องเป็นการที่ว่าไปเอายอดวิวไปหารายได้จากเขาโดยเฉพาะเนาะแต่คนถูก อ่าบางคนเพิ่นอยู่ผู้อยู่พาเนาะพี่น้อง เอายันยันอันไฟเบิดบางคนเพิ่นอยู่ผู้อยู่พากะถ่ายไปบ่จักทิพจักแดนพาเขาออกไปทุกทิศทุกแดนมาลงมาเซงมาตรงมาเตง เออเพื่อกับการแลกอาการยอดวิวเพื่อได้เงินจากของตัวเองซึ่งเขากึ่มบ่ค่อยโอเคเนาะเพราะสกึมคิดว่าเขาก็เป็นคนคือกัน เออเจ้าหากินนำเขาเจ้ากะเพราะแต่สำนั่นแหละพี่น้องเลย ถ้าคำว่า YouTube ประเทศลาวเขาก็บ่ได้ฮู้ดอกส่วนหลายก็มีแต่คนไทยติดตามเนาะ YouTube นะคนบ่ค่อยสิเบิ่งแต่คนคนประเทศลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ สิบเปอร์เซ็นต์ เบิ่ง YouTube เนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง YouTube สายบุญพี่น้องเอ้ยมีแต่คนไทยส่วนหลายนะที่ได้เงินจากยอดวิวอันนี้คือความจริงพี่น้อง แล้วก็ เจ้าก็บ่ได้ว่าสิเอาเงินเจ้าจกไปซอยเขานั่นนี่คือบ่กะเจ้าก็เอาเงินเพื่อนใจดีเป็นสะพานบุญให้เขาแต่เจ้าทำโตคือจังเจ้าสวยหรูคือจังเจ้าเป็นเอ่อภาคภูมิใจแท้ๆซึ่ง สาวกึ่มบ่บ่ค่อยโอเคกับพฤติกรรมของแต่ละคนในช่อง YouTube หลายๆช่องเนาะแต่กะ เอฟ ซี มักคนใดก็มักคนนั้นก็บ่ได้ว่ากันเด้อเนี่ยในในมุมมองของสาวกึ่มเนาะสาวกึ่มเป็นคนออกมาบอกความจริง แล้วก็สาวกึ่มก็ใครเฮ็ดจังสาวกึ่ม เป็นที่แบบ มันมันมันเป็นความที่บ่ถูกต้องเฮาก็อยากเว้านะทุกคนอ่ะเฮาสิเป็นคนแบบว่าสิบ่มาปิดอำแบบ เอ่อ สร้างภาพ หรือว่า เอายอดวิวแล้วก็ บัดพอแบบตัวเองมาเว้าคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขาอาจสิบ่ออกกล้องดอกพี่น้องแต่ว่าก็เว้าลับหลังแต่ว่าเว้ากับคนฮู้จักเฮาหั่นแหละ เออแล้วสาวกึ่มก็เลยเอามาเว้าเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่ได้สนใจก็บ่ได้ซีเรียสเนาะพี่น้องเพราะว่า คือจังเขาก็อาชีพเขาอ่าแต่ว่าอาชีพอยู่แต่เจ้าก็อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นโดยที่ว่าเจ้านั้นเลิศเลิศรู้ perfect เนาะมันบ่แม่นอาชีพเจ้ามันก็เป็นแค่เจ้าหากินนำคนถูก เออกระสันคนบางคนเขาก็มาด่าเจ้าขอทานออนไลน์บ่ สายบุญต้นทุนชาวบ้านบ่เขาด่าเจ้านะเออเจ้าภาคภูมิใจบ่เออ เจ้าเจ้าก็ บ่ได้สิว่าเลิศรู้ perfect บ่ได้แม่นสิว่าเป็นอ่าจบปริญญาตรีหรือมีความรู้จะมาเฮ็ดนะเจ้าก็แค่หายอดวิวหากินนำคนถูกเจ้าบ่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ข่อยเนาะอ่าอันนี้ข่อยฝากถึงเจ้าเด้อคนที่ว่าข่อย เขาตัวมันเองสิฮู้ดีดอกว่าสกึมนะมันฮู้เอง ยูทูบเบอร์บ้านโคกสายบุญนั่นแหละแต่บอกว่าซื้อไผแต่ว่า กดไลค์กดแชร์ไปเห็นใครเป็นยูทูบเบอร์สายบุญนะอย่ามากัดข่อยก่อนถ้าข่อยเว้าขึ้นแล้วอยู่ยากข่อยเป็นคนตรงๆแล้วข่อยก็บ่เคยเอาเงินไผมากินอ่าเฮ็ดด้วยความบริ สัตย์ซื่อบริสุทธิ์แล้วก็บ่เคยว่ามีผู้ใหญ่ใจดีว่าเออเอาฝากเงินไปแล้วบ่เฮ็ดซอยเหลือนั่นนี่บ่ข่อยบ่เคยมีประวัติแล้วข่อยก็ เป็นแม่ค้าเนาะอยากเฮ็ดก็ไปเฮ็ดอยากไปเอ่อซอยเหลือก็ไปเกิดสละใส่ไปซอยในเขตในเขตนี่ข่อยก็ไปด้วยความเต็มใจ รถก็เพิ่นใส่น้ำมันให้แล้วก็ไปรถข่อยอ่าค่าลุยเหียนค่าหยังเขาก็บ่ได้นับอยู่แล้วคือว่าทำบุญช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์นำกันพี่น้องเอ้ยอืม บาง เอฟ ซี เขาบ่ค่อยมักดอกคนคนตรงๆนะเขามักคนบางคนเขาแต่มักคนเว้าปากหวานเนาะก็ติดตามกับ YouTube ก็ ยอดวิวไลค์ก็สิหลายพี่น้องเอ้ยอ่ะถ้าพออยากไปฟังความจริงไปฟังโลดพ่อใหญ่ปองเราถึงบัด เราบ่ได้อิจฉาดอกเราเป็นคนตรงๆเราเป็นคนตรงเนาะเราเขาเขากึ่มฟังเราก็ถึงเบิดแหละเป็นสกึ่มจังก้าวออกมาจาก YouTube สายบุญบางครั้งก็เอื้อมละอากับสิ่งที่ เขาเห็นเนาะหลังช่องเป็นแบบหนึ่งหน้าช่องก็เป็นแบบหนึ่งบางคนไปสร้างเนาะสร้างแล้วผัวเมียผิดกันปะกันมีกิ๊กมีผู้บ่าวมีผู้สาวอู้เห็นหลายๆเคสผ่านมาพี่น้องเห็นบ่ อ่ะมักผู้บ่าวนั่นนะนี่นั่นแหละการที่จะไปซอยคนน่ะคนเฮามัน หนึ่งมาแหละบ่มีคุณสมบัติบ่มีการที่ว่า ถ้าคนเฮามันดีแท้น่ะมันจะบ่ออกมาตอนตอนหลังผิดกันขากันตีกันเวลาได้เฮือนได้ซานแล้วปลุกให้แล้วแล้วก็ตีกันผิดกันเอื้อถึกนึกน้องเป็นจังซั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปสร้าง จะต้องสร้างเขาว่าคนดีคนขยันมีคุณสมบัติบ่เนาะบ่แม่นจะไปสร้างภาพให้เขาเห็นหน้ากล้องเป็นคนจบคนดีดูมันขยันเพียรแม่นบ่ล่ะสุดท้ายเห็นแล้วสั่งไปแล้ว ตีกันขากันขายเฮือนแบ่งกันก็มีอยากขายก็แบ่งกันก็มีเหตุสารพัดสารเพคือทุกคนเห็นในคลิปไปเบิ่งกันเลย อันนี้เรื่องจริงบ่ได้บ่ได้ว่าหาเรื่องหาราวใส่ไผเนาะหาพิจารณาเอาพี่น้องเอ้ยเจตบุญชายบุญก็ได้ คนถูกคนยากทั่วโลกมีบ่ได้อึดซอยไปโลดอย่าไปอย่าไปอินกับการสั่งภาพสั่งละครหลายให้เบิ่งคักๆอันนี้เด้อพี่น้องเด้อสกุมบอก ด้วยความ แบบว่าสกุมอยู่หลังกล้องสกุมฮู้เบิดอันยังอันยังจริงอันยังบ่จริงนะพี่น้องเนาะเอออันนี้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละตัดสินใจเอาแต่ว่าอันนี้ออกมาเว่าย้อนว่ามีคนนั้น มาเว้าให้ก่อนนะนะก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบว่าเออบ่มักคือจังเจ้าของวิเศษวิโสที่ว่าคนอื่นไปสิ เออก็แบบว่า ก็เอิ้นว่า ถ้าคนมันเป็นเอ่อมืออาชีพหรือว่าคนนั้นเขาสิบ่เว้า อิหยังก็สร้างช่องได้ก็อย่า สายบุญคือกันก็เฮ็ดช่วยกันไปบ่ต้องไปเว้าให้เขานั่นนี่เจ้าของบ่ได้เลิศเลอ perfect เจ้าของบ่ได้เป็นคนที่ว่า เอาเงินเจ้าของไปซอย เอาเงินคนอื่นไปซอยกับมาเว้าคือจังเพิ่นน่ะ วิเศษวิโสโอ้ อยากหัว อยากหัว อยากหัวเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> อยากหัวอยากหัวดังๆให้ฟันลุงอ่ะพี่น้อง อืม สายบงสายบุญบันโคกโอ้เอาแต่สิเป็น เออพลงคนก็มีเมียนอกเมียน้อยว่าซั่นเด้โอ้ บ่จักคือกันอันนี้ไปซอกหากันเองเด้อ ความจริงเป็นสิ่งบ่ตายพี่น้องเอ้ยหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเออเอาสั้นๆเลยบ่ยังหลายมื้อนี้ก็มาเว้าให้ผู้ลางคนเพิ่นว่าให้ซอกกึม เออแต่ซอกกึมกะซุมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดดอกสายบุญสายบุญมีแต่ค้าขายตอนนี้นะแต่แต่นอกจากผู้อยากซอยก็ซอยไปเนาะพี่น้องเว้าหลายอย่าห่างพอสมควรขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องมื้อนี้เอื้อยซาลาเพิ่นก็ฝากเงินมาฟอกไตสะบัวเนาะก็บ่หลายดอกพู้นแหละมันพันกว่าเหรียญพุ่นบ่สะสมผ่านๆมาเนาะฝากให้ทีเดียวแล้วก็ ซอยเรือน้องอ่าน้ำคิงน้ำพร้อมเนาะที่สกึมไปซอยเรือผ่านมา และเพิ่นก็ฝากเงินมาแทนสกึมแล้วขอบบุญขอบคุณเอสลาเด้อที่ให้สกึมเป็นสะพานบุญเนาะให้เอสลาเดี๋ยวบุญกุศลนำกันหลายๆให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค่ะขายร่ำรวยร่ำรวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขตลอดปีเนาะและก็เอื้อแบ็กกี้ก็เอื้อฮักเพิ่นนำพร้อมอยู่ทางอเมริกาผู้ติดตามสกึมหลายๆคนเนาะ ที่เป็นเอื้อฮักเอื้อแพงก็ให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เมื่อนี้เพิ่นก็ฝากเงินสกึมนะเป็นน้ำใจจากเอื้อซาลาเล็กๆน้อยๆเพิ่นว่า ซื้อกาแฟเด้อน้องกึมจะไปนั่งกินกาแฟอยากไปนวดอยากไปสปา relax ผ่อนคลายก็แล้วแต่อย่างแล้วแต่เซากึมเนาะหนึ่งร้อยดอลลาร์เซากึมก็ขอบคุณขอบคุณเอสลาหลายๆเนาะเอื้อยให้น้องมาสำนีขอเอื้อยกลับคืนหาเอื้อยร้อยทับพันเท่าเด้อค้าขายง่ายมือกะ ให้ได้สมมุ่งมาปรารถนาเนาะสิ่งที่อยากได้คืองานของเอื้อยงานใหม่ของเอื้อยได้สมใจเอื้อยเด้อแล้วก็ เอยซาร่าเอยฮักเอยเบกกี้ทุกๆคนเนาะที่สาวกึ่มบ่ได้เอ่ยชื่อและ เอฟ ซี ทุกคนที่น่าฮักด้วยเนาะที่เป็นกำลังแรงใจสาวกึ่มตลอดมาถ้าสาวกึ่มว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะใครที่บ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องใครที่มักในตัวตนสาวกึ่มเป็นคนว่าตรงจริงใจกะเบิ่งได้ให้กำลังใจได้เนาะพี่น้องเนาะจากในคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนคลิปนี้สาวกึ่มก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าทุกคนสบายดีสบายดีไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย